สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VC tammada นะครับช่อง VC tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP ข้างหลังนะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่1นะครับ1มิถุนายน2568นะดาวโจนส์ VIP ก็คือเลขจากต่างประเทศนะจะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นชมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะจดเอาเรียบร้อยแล้ว ดาวโจนส์ VIP ออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับ9กับ0นะ9กับ0นะครับจดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บตำราก่อน <coughs> เก็บตำราก่อนนะ9449 9559 9669 9779 5889 0440 0550 0660 0770 0880นะครับเน้นที่9 4 9 5 9 6 9 7นะ เน้นที่9 4 9 5 9 6 9 7นะครับ94 95 96 04 05 11นะครับตามนี้เลยนะครับเกี่ยวกับนะขอทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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  ไม่เจ็บไม่จนนอกข้างมั่งมีนะครับสวัสดีครับ